เดี๋ยวไปต่อที่โปรโมชั่นรถขุด โปรโมชั่นรถขุดจ้าดาวต่ำเริ่มต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกกลุ่มลูกค้า ฟรีดาวค่ะ ลูกค้าเก่าคูโบต้า A plus หรือว่า A ค่ะ ลูกค้าเก่า A plus และ A ใช้สิทธิ์ฟรีดาวและเลือกรับส่วนลดดอกเบี้ยได้ ผ่อนชำระรายปีแบบมีงวดย่อยได้เลย ผ่อนชำระ รายปีแบบไม่มีงวดย่อยก็ได้สำหรับลูกค้าที่ดาว ห้าสิบเซน ผ่อนนานสูงสุด หก ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ลูกค้าผู้รับเหมาขุดบ่อตักหน้าดิน รับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเกรดเป็นเงินดาวก็ได้ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยเป็นเกรด A plus A B อย่างเงี้ย เปลี่ยนเกรดนะเป็นเงินดาวให้พนักงานเช็คสิทธิ์ได้เลยจ้า ใช้สิทธิ์ฟรีดาวและเลือกรับส่วนลดดอกเบี้ยได้เท่านั้น สำหรับส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากปกติสำหรับลูกค้าเก่าเกรด A plus หรือ A รถขุดคูโบต้ามือหนึ่ง สามสัญญาขึ้น สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมีสินค้าของเรา สาม อย่าง สาม สัญญา ลูกค้าก็ใช้สิทธิ์เป็นส่วนลดดอกเบี้ยได้เลยค่ะ แล้วก็รับประกันคุณภาพสินค้า สอง ปี หรือ สามพัน ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน รับประกันคุณภาพอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกหนึ่งปี โปรโมชั่นตีเทิร์นกันก่อนเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นตีเทิร์นของเรานะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยากเปลี่ยนคันเก่าเป็นคันใหม่เนี่ย ทางคู่ทางคู่อ่ะ สูงเกิน ทางคูโบต้าเนี่ย ของเราเนี่ยนะคะ รับตีเทิร์นสินค้าจากคูโบต้าหรือรุ่นอื่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถขุดรถแทรกเตอร์ รถดำนา เรารับตีเทิร์นหมดแล้วเรากล้าพูดเลยว่าเราให้ราคาสูง ไปไหนแล้วนะ ลูกค้าสามารถเลือกนำเงินตีเทิร์นที่ได้รับมาเนี่ย เอาไปลงทุนได้ เอากลับไปลงทุนได้เลย หรือจะเอามาเป็นเงินดาวก็ได้ หรือจะเอาไปปิดยอดกับทาง leasing ก็ได้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ปิดยอดได้เลยนะคะ หรือนำ เงินมาให้เราฝากจ่ายค่างวดให้ เพียงแค่แจ้งความประสงค์มาเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือเราทำให้ทุกอย่างเลย รวมไปถึงเนี่ยแค่ติดต่อเราเข้ามาหาเราเท่านั้น ถ้าอยากตีเทิร์น เดี๋ยวเราส่งพี่ๆทีมงานของเราเนี่ยไปหาถึงที่เลย ประเมินราคาให้ถึงบ้าน คุณพี่จ๋าคือไม่ต้องมา คือขอแค่แจ้งความประสงค์มาเดี๋ยวเราไปหาเองนะคะ รับโปรโมชั่นส่วนลดของแถมพร้อมเงินช่วยเหลือเงินดาวกันแบบจุใจ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์